สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอผม
วาไรตี้ม่วงสุกครับคลิปเอ้ยเชี่ยไม่ใช่เราริมรั้ว
เฮ้ย ไม่ใช่
อะไร
อะไรขอบคุณ
อ๋อคลิปนี้คลิปขอบคุณ
เลาะดงมะม่วงครับ
คลิป
จะบ้าเหรอครับ
ขอบคุณรุ่นพี่มะม่วงสุกทีมงานมะม่วงสุกทุกคนนะ ที่ได้รับเราสามคนเข้ามาเป็นสมาชิกมะม่วงสุก
เป็นยังพูดอยู่เลยครับ ผมอยากจะรับเข้ามาเลยครับ
หนึ่ง
แล้วเมื่อไหร่เขาจะไล่ออกครับ
ในครอบ
จะบ้ากะละมังครับ
หนึ่งเขานับพวกเราเป็นหนึ่งในครอบครัวของเขานะก็ขอบคุณจริงๆอะ รุ่นพี่ปี1ปี2ปี3ปี 4ปี 5ของเราครับ
ปี5ปี6ปี 7 อ๋อครับ
รวมถึงรุ่นพี่ปีศูนย์นะครับ
ประธานครับ
ประธานนะครับ
ขอบคุณนะครับด้วยครับขอบคุณไงครับ
ใช่ครับ อ๋อก็ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เบสพี่ซีนพี่แผน
ไปค่ายทั้งหมดขอบ
ทุกคนเลยครับที่ อยู่ในมะม่วงสุก
เมื่อวานแม่งพี่แผนจะต่อยกู
อะไรอะไรเนี่ย
เมื่อวานไปคุยกับพี่แผน
ไม่จะบอกทำไมล่ะ
ไอ้เชี่ยต่อ
ก็ขอบคุณนะครับ ค่ายมะม่วงสุกที่ปั้นพวกผมมา ปั้นจนตัวอะไรเงี้ย
กลม
กลม
มีเขา
อะไรวะตัวอะไรวะ
งู
งูบ้านบ้านตัวกลม ก็ขอบคุณครับขอบคุณจริงๆครับ ผมซาบซึ้งในน้ำใจ ของทุกคนครับผมเลือกเบอร์1ครับ
เฮ้ยประธานเนี่ยขอบคุณนะประธานด้วยเนี่ย
อ๋อขอบคุณครับที่เลือกผมเป็น
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับมีคำถามจากผู้ชมทางบ้านนะครับ ทำไมเวลามึงถ่ายต้องเอาตรงนี้เป็นฉากหลังครับ
อะไรนะ
ทำไมเวลาถ่ายต้องเอาตรงนี้เป็นฉากหลังครับ
มันชอบครับผมชอบตรงนี้
มันมืดทำให้เราดูขาว
ครับ
ก็ขอบคุณครับพี่
ยังผมยังไม่ได้บอกเลยครับ
ที่เอาอะไรแล้ว
เราประธานพูดครับอ่ะพูดครับ
เอารองประธานพูด ขอบคุณนะที่ ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจให้เป็นรองประธานปี5จริงๆอยากเข้ามานี่คือ อยากเป็นรุ่นพี่ได้ยินว่าทีมงานนี้เป็นครอบครัวที่รักกันมาก ขอบคุณจริงขอบคุณจริงๆฮะที่เป็นรองประธาน เป็นแล้วก็ จริงๆฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณได้แค่ขอบคุณ
ขอบคุณพี่เอ็มฮะที่รับเข้ามาขอบคุณพี่ลิที่คอยกวนตีน
ครับ ครับ
ขอบคุณพี่เบสที่คอย
ขอบคุณ
สอนงาน
ครับขอบคุณพี่ซีน
ขอบคุณพี่แผนที่ชวนกินเหล้า
พี่แผนนี่สุดยอดเลยฮะ
ขอบคุณพี่อ้นนะ
พี่อ้นครับแดกเหล้าอย่างแดกเหล้าอย่างเดียวครับพี่อ้น
พี่ปิ้น พี่บอยพี่เจมส์ทุกคนที่ไปค่ายครับ ทีมงานนี้ก็เหมือนครอบครัว
ครับ
รักทุกคน
ครับ
ครับ
ผมเริ่มเบอร์1ครับ
ผมเลือกเบอร์2ครับเฮ้ยบ้า
มีคำถามเข้ามาอีกแล้วครับ จากผู้ชมทางบ้านเหมือนเดิม ถามว่าเมื่อไหร่จะมีเลาะริมรั้วคลิปสุดท้ายครับ
จะบ้าแล้วครับไปมีไปเรื่อยๆครับ
เฮ้ยไปเรียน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 
คือเขาด่าจนขี้เกียจด่าแล้วครับเขากล่าวว่าจะมารอด่าคลิปสุดท้ายทีเดียว
อ๋อ
ใจเย็นครับใจเย็น
ใจเย็นครับผมยังไม่รีบครับ
ขอบคุณพี่ๆก่อนครับ ก็ ไม่รู้สิ จะหารุ่นน้องฮะปี6ปี 7ที่พี่เบสสัญญาไว้ฮะโต๊ะจีนนะฮะอย่าลืมนะฮะ
ปีแปด
เอาคำถามเข้ามาเร็วมากเลยครับถามว่าทำตัวแบบนี้จะมีรุ่นต่อไปเหรอครับ
เร็วมึงพูดมากกว่าคำถามมึงมากกว่าเลย
ก็เงียบๆไปแล้วตาก็เงียบๆไปก็ ต้องมีครับ
ก็ต้องมีอยู่แล้วครับความสามารถของรองประธานอะไรอย่างนี้ปี 5อะไรอย่างนี้ครับ สุดยอดครับกว้างขวางครับ
กว้างขวางครับกว้างขวาง
กว้างขวางครับกว้างขวาง
ก็ <laughs> มะม่วงสุกก็เหมือนเป็นครอบครัวฮะ
นี่มึงจะปิดรายการกูยังไม่ได้พูดเหี้ยอะไร
ไม่ยังไม่ปิดสิก็ให้มึงพูดก่อนสิ
ยังโอ้โหใจเย็นใจเย็น
ก็ในฐานะรองประธานนะจะพยายามหารุ่นน้องให้ทำงานให้ดีที่สุด คิดว่าหนึ่งรุ่นพวก ปี5รุ่นผมเนี่ย ทางพี่เบสรุ่นปี2ปี1อาจจะคงไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ติดเรียนมหาลัย แต่ก็ บอกครับเราจะทำงานเต็มที่ครับในฐานะม่วงสุข นะรองประธาน จะดูแลประธานอย่างดีครับ โอ้ยโอ้ย น้ำตาลังลีก็ขอบคุณนะทุกคนเลยครับ
ครับ
ที่ให้การสนับสนุนให้การสั่งสอนมาเจ้าใจไปหมด ลืมพี่เฟิร์สครับพี่เฟิร์สพี่โดม
ครับ
ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากๆที่คอยกวนตีนให้กายนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
เปลี่ยนเรื่องดีกว่าครับให้มันพูดดีกว่าครับ
ก็ให้จูเนียร์พูดบ้างฮะ
มันจะ จากใจครับจากใจ
เป็นสมาชิกปี5ที่แบบน่ารักมากคนหนึ่ง
ครับ
น้องมันรู้จักอาจจะเป็นเกย์ฮะ
ครับแล้วก็เป็นเกย์จริงครับ
นะครับมึงก็พูดเลยครับครับพูดครับพูดครับเชิญครับ
พูดครับเชิญครับ
ครับ ไอ้ที่บอกว่าผมเป็นเกย์ก็ ไม่มีใครรู้ครับ ก็มีผมประมาณ2 คนที่รู้
เฮ้ยพูดขอบคุณเถอะขอบคุณเถอะรีบเรียนเนี้ย
ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ พี่เฟิร์สนี่เราไม่ได้เจอกันที่ค่าย ไม่ได้เจอกันตอนเลี้ยงฉลอง แต่ว่า ช่วงเล่นฟุตบอลนะครับ บอลลีกกุยบุรี FC ครับ จำได้แม่นครับ พี่ๆทุกคนดีกับผมมาก อยู่กับพี่เขาผมรู้สึกดีครับ
ไกล ไกลไปครับ
อยู่กับพี่เขาผมรู้สึกดีครับ รู้สึกอบอุ่น
ชอบกันทีมเลยครับ
ก็ ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับที่ ฝึกให้ผมเป็นคนเอางานเอาการ เอาแม่งทุกอย่างครับ
แม้จะเล่นไพ่ก็ยังจะเล่นนะฮะ
ครับผมเขาประชุมงานกันผมไปนั่งเล่นไพ่ครับ
<laughs>
ไม่แน่ผมอาจจะไม่ได้อยู่ไปอยู่ตรงจุดนั้นได้ครับ
ขอโทษด้วยขอโทษด้วยเฮียตั้งเล่นไพ่ขอโทษด้วย
ขอโทษครับ เสียไป100 กว่า
เสียค่ะ200ไม่ใช่เหรอ
100 เดียว
100 เดียวบอยเอาอะไรเดียว
พี่บอยเอา100 เดียวครับ ก็ขอบคุณพี่บอยครับ
จะบอกทำไมให้ตำรวจมาจับเนี่ยไอ้บ้า
ก็ขอขอบคุณพี่บอยครับ นอกจากเรื่องที่ทำให้ผมเป็น ได้ไปอยู่ในจุดนั้นแล้วก็ขอขอบคุณเรื่องตังค์100 บาท ที่ติดไพ่เขาแล้วเขาไม่เอา ก็มีแค่นี้ครับ อยากจะเรียนพี่ๆทุกคนว่าผมรักพี่ๆทุกคนครับ แล้วผมจะพยายามทำต่อไป ยันรุ่นที่20เลยครับ
เอาแล้ว21
ผมครับ
อ๋อคือว่ามะม่วงสุกนี้จะจบแค่รุ่นที่20ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ยปากมาแล้ว
ไม่ครับ เราจะมีรุ่นต่อๆไปครับ
ต้องมีเรื่อยๆมีเรื่อยๆ
อ๋อโอเคครับเคลียร์ทุกอย่างเลยครับ
แล้ว 21 ล่ะครับแล้ว21อ่ะ
อีเวนต์อะ
ไปเรื่อยๆใช่ไหม
เฮียเราก็แก่แล้วดิใช่ป่ะ
เฮ้ยบ้า 20กว่าปี
เฮ้ยถึงบ้า โอ้ย 20 กว่าปีแก่แล้วนะ
เอ้ย 15 ปีเฮีย
นี่แก่แล้วนะ แก่แล้วนะ แก่ไงก็ยังทำงานนะขอบคุณพี่ทุกคนจริงๆครับ
ถ้าหากไม่เคยมีหัวใจ ก็
เอาดีๆ
แล้ว
คงไม่
ครับ
ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ
รู้สึกเจ็บ
ต้องรีบไปเรียนครับคณิตศาสตร์
6 นาที 32
ขอบคุณครับ
ผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับ